สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้เป็น MU 2025 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ลูกค้าทำการสั่งแปลงหน้าเป็น MU ตัวใหม่ล่าสุดเป็น MU 2025 เป็น RS นะครับ กระจังหน้าก็คือเป็นสีดำเงาหมดเลยนะครับผม แล้วก็เป็นกันชนตัว MU-X 2025 นะครับ อันนี้ก็ทำสีเป็นตัวท็อปเลย RS เลยนะครับผม ก็จะมีฝาครอบตัดหมอกด้วยนะครับ ฝาครอบตัดหมอกตัว RS กับตัวธรรมดาไม่เหมือนกันนะครับ ลูกค้าต้องดูดีๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็น RS นะครับ จะแพงกว่าตัวธรรมดาเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้เบิกใหม่นะครับผม รายการก็จะมีพวกไฟหน้านะครับ ไฟหน้าชุดสายไฟ ชุดกันชน ชุดกระจัง แล้วก็ชุดตัดหมอก ฝาครอบตัดหมอกนะครับ แล้วก็มีปีกบนนะครับ อันนี้เป็นอะไหล่แท้เบิกนะครับ ลูกค้าคนไหนที่สนใจก็ติดต่อทางร้านเราได้เลยนะครับ อะไหล่เป็นแท้เบิกนะครับ จัดสรรให้สวยๆตามลูกค้าต้องการเลยนะครับ ก็ฝากผลงานไว้อีกหนึ่งผลงานนะครับสำหรับ MU-X 2025 หรือว่า D-Max 20 ถึง 23 ที่กำลังอยากแปลงหน้านี้นะครับ สนใจโทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0838947603 ก็ฝากอีกผลงานนะครับ ร้านตั้มออโต้ช็อปนะครับ สวัสดีครับผม